ค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะ นี่เลยค่ะล้อมือ2เข้าใหม่อีกแล้วนะคะ10กว่าชุดเลยนะคะ SSR ค่ะหลักพันเลย CE นะคะถูกๆเลยนะคะ มีออฟโรดด้วยออฟโรดก็หลักพันนะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็เวล N5 ยางปี 23 สวยๆเลยค่ะหลักพันทั้งนั้นเลย N5 9.5 4 วงยางไทยนะคะ ปี 23 สวยๆเลยนะคะ แล้วก็มีล้อเมกาออฟโรดมาแล้วนะคะ เข้า1ชุดเท่านั้นเลยไปไวมากนะคะเมกานะคะราคาหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเลยล้อเมกาออฟโรดค่ะ นี่เลยนะคะ แล้วก็มีล้อก้านวายขอบ 18 ออฟโรดค่ะล้อดอกไม้ขอบ 18 ยางปี 22 เลยนะคะ นี่ขีดแดงด้วยนะคะ แล้วก็มีด้านหลังค่ะ นะคะ มีด้านหลังมีใบพัดยางสวยๆมีแล้วนะคะ เข้าแล้วนะคะ นี่เลย RTC ค่ะ ใบพัดนะคะ ยางปี 22 ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ หลักพันเท่านั้นแม็กเวลยางปี 24 ค่ะ เหมือนเบิกใหม่เลยนะคะ ชุดนี้ยางสวยมาก ก้านยกค่ะ ก้านยกยางบิดโตนปี 22 ค่ะ 5,900 เท่านั้นเลยนะคะ นี่เลย CE ค่ะ CE ก็ 6,900 เท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ มาเริ่มที่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดนี้แม็กใบพัดค่ะ ยางปี 22 นะคะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ยาง265 60 18 นะคะ ล้อสวยเลย RTC นะคะ ขอบ 18 ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ ยางปี 22 เลย 9,500 บาท ล้อยางสวยๆนะคะ ชุดนี้ใครหาใบพัดขอบ 18 นะคะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทเท่านั้น แล้วก็ชุดนี้ค่ะ แม็กเวลออฟลึก โอ้โห แสบตาเลยนะคะ แม็กเวลออฟลึก ยางปี 24 ค่ะนี่เลยดอกยางแน่นๆค่ะ 245 4 58 นะคะ เบอร์ยางหลัง 275 40 18 ล้อเงากริบเลยนะคะ ชุดนี้ยางปี 24 เหมือนเบิกใหม่ ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะนะคะ 10,900 บาทเลยนะคะ แล้วก็มีล้อก้านยก SUV ชุดนี้ยางบิดโตนปี 22 ค่ะ ยางดอกยังได้อยู่นะคะ บิดโตนใช้ยาวๆเลยนะคะ ปี 22ล้อเดิมๆเลยไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 5,900 บาทเท่านั้น มีชุดเดียวเท่านั้นเลยนะคะ ราคานี้ 5,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มี Max CE 28 ชุดนี้ค่ะ ล้อสวยๆสีเดิมเลยนะคะ ยาง 255 58 ปี 20 ค่ะ CE 28 ค่ะ ล้อสวยๆเลย ชุดนี้ 6,900 บาทค่ะ นี่เลยค่ะ 6,900 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านหน้าเลยมี SSR 8.5 ไม่ล้นหลักพันค่ะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้ Max SSR กว้าง 8.54 วงค่ะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ นี่เลย กว้าง 8.5 รถตู้ใส่ได้กระบะใส่ได้ไม่ล้นนะคะ ยางปี 21 ขายยางฮันกุกนะคะ 225 225 4 40 18 นะคะ นี่เลยรถตู้ก็ใส่ได้กระบะใส่ได้ไม่ล้นเลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะ Mac SSR กว้าง 8.54 วงนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Mac CE 28 นะคะ ล้อสวยๆ สีเดิมเลยนะคะ สวยเลยนะคะ ล้อยางปีแถมนะคะ ยางปี 21 ค่ะ 245 45 18 ค่ะ คู่หลัง 275 40 18 ค่ะ ชุดนี้ราคาเพียง 6,900 บาทเท่านั้นนะคะ 6,900 บาท ล้อสีเดิมเลยนะคะ ล้อสวยๆค่ะ 6,900 บาทนะคะ นี่เลย แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Maxwell N5 SE นะคะ ล้องานหนุ่มเม้งออฟลึกๆเลยค่ะ ยางปี 23 นะคะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ อันนี้ล้อเพิ่งมานะคะ อาจจะยังเลอะอยู่นะคะ นี่เลย ยางปี 23 ค่ะ 255 50 18 ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทเท่านั้น 9,500 บาทค่ะ ใส่ล้น 6 รูตัวเตี้ยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Maxwell N5 SE ค่ะ ล้องานหนุ่มเม้ง ได้ยางไทยดีสโตนเลยนะคะ นี่ค่ะ ยางไทยดีสโตนปี 23 ดอกยางแน่นๆแบบนี้ ล้อสวยกิ๊บเหมือนเบิกใหม่ ได้ล้อกว้าง 9.54 วงค่ะสำหรับลูกค้าหาสเปคหน้าหลังกว้างเท่ากันสลับยางง่ายๆเลยนะคะ ชุดนี้กว้าง 9.54 วง ล้องานหนุ่มเม้ง ยางไทยปี 23 ค่ะ ราคาเพียง 10,900 บาทเท่านั้นค่ะ 10,900 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ แล้วก็มีแม็กเมกาออฟโรดค่ะ สวยๆเลยค่ะ ขอบ 20 นะคะ กว้าง 10 ออฟลบ 24 ค่ะ ยางปี 23 นะคะ นี่เลยล้อสวยๆเลยค่ะ ยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะดอกยาง ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 18,900 บาทค่ะ ล้อเมกาออฟโรดไปไวมาไวมากนะคะ มีเข้ามา 1 ชุด มีแค่ 1 ชุดเท่านั้นเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 18,900 บาทค่ะ ล้อเมกาออฟโรดนะคะ ล้อสวยกิ๊บเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะแม็กขอบ 18 ออฟโรดก้านวายค่ะ ยางมอนเตอร์ปี 22 นะคะ ยาง 25 60 18 ค่ะ นี่ล้อก็สวยๆเลย ยางดอกแน่นๆค่ะ ปี 22 นะคะ ชุดนี้ขอบ 18 นะคะ ออฟโรดก้านวายนะคะ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทค่ะ มีมาแค่ 1 ชุดเลยเท่านั้นเลยนะคะ ก้านวายแบบนี้นะคะ มาปุ๊บลูกค้าจับไปเลยนะคะ ไปเร็วมากนะคะ ก้านวายค่ะ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็กดอกไม้ขีบแดงนะคะ ชุดนี้แม็กดอกไม้ขีบแดง ยาง 265 70 16 ค่ะ ปี 22 นะคะ ยางมอนเตอร์นะคะ ดอกไม้ขีบแดงนะคะ มีล้อสวยๆเลย ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะ 10,900 บาทเลยค่ะนะคะ ยาง 265 70 16 นะคะ ล้อสวยๆเลยขอบ 16 นะคะ นี่เลยค่ะนะคะ แล้วก็มีออฟโรดอีก 1 ชุดนะคะ หลักพันเท่านั้นนะคะ ชุดนี้แม็กออฟโรดขอบ 16 ค่ะ ยาง 5 7 56 นะคะ ปี 21 เลยนะคะ ชุดนี้ดอกยางแน่นๆ ราคาเพียง 9,900 บาทเท่านั้นค่ะ 9,900 บาทเลยนะคะ ชุดนี้นี่เลยค่ะ อันนี้ล้อเฉพาะที่เข้าใหม่วันนี้นะคะ ถ่ายล้อที่เข้าใหม่ให้ชมนะคะ ส่วนล้อที่ร้านมีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ สนใจนะคะ ร้านพูลลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0968811156 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรค่ะ 0968811156 นะคะ หรือว่าใครมีล้อเดิมลืมแจ้งนะคะ ใครมีล้อเดิมล้อแต่งสภาพไหนก็ได้อยากจะมา turn นะคะ รับ turn ล้อทุกสภาพนะคะ turn ล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาจะถูกลงอีกนะคะ จากที่แจ้งไปนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งนะคะ แล้วก็มีปลายทางนะคะ นี่เลยค่ะฝากด้วยนะคะ ล้อเปล่ากว้าง 8.5 แม็กนิดโม่ค่ะ กว้าง 8.5 ไม่ล้นใส่ล้น 5 รูค่ะ ล้อเปล่านะคะ ล้อเปล่าใส่ล้น 5 รูเอาไป 5,900 บาทพอค่ะ เฉพาะคลิปนี้นะคะ เอาไป 5,900 บาทค่ะ ล้อนิดโม่กว้าง 8.5 แล้วก็มีล้ออีแบนล้ออีแบนเพิ่งมานะคะ กว้าง 8.5 ยังไม่ได้ตั้งโชว์เลยนะคะ นี่ค่ะสำหรับใครที่หาล้อเปล่านะคะ หรือว่าอยากจะให้รัดยางนะคะ นี่ค่ะรัดยางได้นะคะ นี่เลือกสเปคเลือกยางได้เลย ล้อเปล่าใครอยากได้นะคะล้อเปล่า e-band 5 รูสีดำสวยมากนะคะเนี่ยเดิมๆเลยนะคะ เดิมๆเลยกิบๆเลยค่ะ กว้าง 8.5 ชุดนี้ล้อเปล่าราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะ มี 4 ล้อนะคะ 4 ล้อ 4 วงนะคะ 6,900 บาทค่ะนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูลลูนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ